194697นะครับผม ไปทำอะไรก็ เข้ามาดูไปหลับไปไม่เคยดูนานขนาดนี้ครั้งแรกดีใจโอ้โหสุดยอดครับผมขอบคุณนะครับเปิดประวัติหน่อยพี่ มึงใครอีกเนี่ย อาหวัง1อาหวัง4อาหวัง3แล้วอาหวัง2อยู่ไหนวะไม่คือรูปอาหวังมีเยอะแยะไอ้มึงเอารูปนี้มันเกี่ยวอะไรกับอาหวังวะไอ้สัตว์กูงงมากนี่คือหน้าตาของอาหวังเหรอกูว่าก็ไม่น่าใช่นะมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
คือมึงมีอาหวัง2กันสินะอาหวัง5ก็พี่ไงเอากูเป็น5เดี๋ยวกูเตะ10คนถ้าไม่มีเดี๋ยวกูเอาคนดูนี่แหละเล่น นี่ไงกูว่าและแม่งมีจริงด้วยใครมาซัดคอนเทนต์แปลกๆใส่กูอีกวะเนี่ยมึงนี่ก็สรรหานะถือว่าตามเทรนด์นะเอาหวัง1 2 3 4เนี่ย rank อะไรกันครับ20ดาว Commander 5ดาว Commander แล้วคือพวกคุณจะไหวกับ50ดาวเหรอวะฮะพวกคุณมันแค่เอาหวัง Commander อะไม่รู้จักจักรพรรดิหวังเหรอจักรพรรดิหวัง50ดาวนะเว้ยเล่นกันไหวเหรอวะมึงดาบกันเองเลยมึงอยากเล่นอะไรมึงเล่นเลยมึงโชว์ให้จักรพรรดิหวังดูดิว่ามึงทำอะไรกันได้บ้างรูปจริง แม่งเป็นแสงหน้าแดงใส่กูด้วยเอาหวัง5เล่นอะไรครับมึงอะเล่นอะไรกันขาดอะไรกูก็จะเล่นให้ไงเฮ้ยเอาหวังซิปโอเคเอาหวัง4เล่นซิปกูป่าใช่ไหมดูทรงละเอามวยเลยเหรอก็ดีนะเจอลุยด้วยนี่เอาหวังเล่นหมาป่าเหลือ carry กับ off เราต้องเอาอะไรไปเล่นคู่กับซิปวันเนี้ยแต่ hayate เก่งมากเลยเฮ้ยพ่อหวังว่ามึงเก่งถ้ามึงเก่งอ่ะกูขอเล่น yorn แบกกูให้ได้นะไอพวกอาหวังทั้งหลายเฮ้ย win rate 65% โยนเลยครับ win rate กู72ครับผมไม่ธรรมดานะขอบอกตัวละครเขาเพิ่ง buff มาว่าต้องเก่งดิวะต้นเกมก็ทำกันไปก่อนนะเดี๋ยว late game กูทำให้เองเลี้ยงกูให้ดีล่ะเราจะไหวใช่ไหมวะฮีโร่มันดูโหดๆนะเกมในรวมกลุ่มไปเปิดก่อนเลยละกันได้ปูด นี่ไงโดนด้วยนัดแรก10 บาท FC กูโดนเกียนอยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามมึงเห็นไหมเนี่ยมึงดูชื่อมันดิถ้ามึงไม่ดูชื่อมึงดูโปรไฟล์ก็ได้นะหลังจบเกมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโหดโหดโหดเอาเว้ยเอาหวัง004ย้อนกูโหด ปังติดขี้ด้วยเป็นไงล่ะ ปัง โป้ง280เป็นไงล่ะ ปัง ไหนรู้สึกเหมือนจะพลิกตบเลยวะ อ๋อบังสวยสวยสวยเอาลิงก็ปังก็ไปเนี่ย ปัง โอ้โหแม่งยิงได้ยังไงวะกูลอดช่องชเวดากอง โอ้เรียบร้อยอย่างนี้มี first blood สินะ เอาหวัง02 first blood ไปแล้วเฮ้ย ยิงโดนยิงโดนวิโลเจ็บโดนสะบัดหางโดนลิงต่อมันเรียก ulti ยิงยิงยิง 2,000 2,000 2,000มังกรก่อนมังกรก่อนโอ้โหใครวะเนี่ยโอ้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 มีใครจะตายไหมเอาหวัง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 ช่วยกันหน่อยเว้ยแม่ง5ตัวเลย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูกลับก่อนแล้วเพื่อนเร็วกันบัฟเร็วพวกเราเอาหวัง บวก ไปเลย ใช่วะ รับเรียบร้อยคาเฟ่คาเฟ่ลิงโดนยิงอยู่ยิงได้แค่นี้โอ้บิโลมารับไงอะทำไงอะ ยิง มาปัดน่าจะตายอยู่ เอาหวังส่งความช่วยเหลือ
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจักรพรรดิหวังเงินหนึ่ง แบกได้ แย่แล้วว่ะแม่งมันเรียกแน่เลยว่ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยแก๊งเอาหวังมาแก๊งเอาหวังมาแล้ว โอเคฟิก เรียกกลับดิโอ้ยมันกะเอารอด 100% เลยดิไม่มีดาบขี้เลยว่ะเอาหวัง ใครมาวะ โอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอยีน่าเรียบร้อย solo queue ปิดเคสครับ เฮ้ยม้าเข้าหลัง ปาด ยิง
An enemy has been
เฮ้ยกูติดต้นไม้ ยิงช่วยเอาหวังด้วยช่วยเอาหวังเล่นม้าด้วย โอ้ยสแต็กมานั่นน่ะ ปั๊บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ปั๊บ เฮ้ยเอาหวังเติม damage สวย ไปเตะให้โดนเด้ไปรุ่นปั๊บ อะไรอ่ะ เฮ้ยแม่งเล่นกันโหดด้วยดิตีนี้ โอ้โห แบบโคตรเป็นงานอ่ะไอ้นี่น่าจะซิปเม็ดส้ม น่าจะชื่อว่า MRX กูเดานะแต่กูไม่ใช่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เอาหวังยิงอยู่ยิงอยู่เจ็บมาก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  ยิงอยู่ครับยิงอยู่ อม ไปกูขอยา ฮึบ ว่ามันวับกลับมาแน่เลยจะไปดีกว่าวะ เฮ้ยเอาหวังสี่น้อง โอ้โหโอ้โหไปกันเถอะเอาหวังทั้งหลายไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้วจริง เฮ้ยแต่มีคนเข้าหลังแฮะ ฟิกแล้วฟิกแล้วสไลด์แล้ว ยังไง ลำ ม้าหลามม้าหลามไล่ปาดกัน ยิงให้ไม่โดน แต่ก็ได้อยู่ โอเคโอ้โห กูฟิกหลบเอาหวังไงเป็นไงเฮียฟิกหลบซิปแล้วยิงสวนเรียบร้อย เอาหวังสี่กูงงฟิกหลบกูทำไมพี่ขอไปเอาบูแป๊บไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่กูขอบูเลยละกันเอาหวังให้อย่าหลบกูไม่เชื่อใจมึงไงกูไม่รู้มึงเป็นใครกูไม่รู้มึงใครรู้มึงเล่นดีแต่กูไม่เชื่อใจมึงขนาดนั้นว่ะเพื่อนโทษที เอาแล้วเตะโดนแบบนี้ครับผม อย่างนี้ยิงเลยครับโอ้โหมาแน่แม่จ๋าช่วยกูด้วยไอ้กูตกรถกูตกรถครับสตันครับยิงครับ โอ้โหโอ้โหมากันเยอะแยะครับ โหดนะนี้เอาโหดแน่นอนครับผมชมรมอาหวังผมเขาก็ชื่อหวังอยู่แล้วอ่ะเขาก็คงไม่ทำให้ผมผิดหวังอ่ะเพราะเขาหวังอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าหวังเรื่องอะไรยิง เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้หวานเจี๊ยบมีคนตกรถโอ้โหไม่เรียกใช่ไหมล่ะไม่เรียกก็ซอยเลยแล้วกันครับผมฟอร์เรนกลับมามึงไออาหวัง01มึงกลับมาได้แล้วเฮ้ย01อย่างงั้น เอาแล้วไป01ไป01ไปแล้ว02อยู่ไหน02ยังอยู่ตรงนี้ โหแรงจังวะ ผมหลบได้ด้วยเหรอวะนะกรอบนิดเดียว ตรงกลางเว้ยปกป้องกูหน่อย ตรับเอาเฮียลาก ตรับ ออกมาดิคาเฟ่เหรอมาดิ มันถึงเวลาของกู last shot แบบคมๆเป็นไงล่ะ ดุ้งเลยดิไออาหวัง003โอเคผมว่าเรา morning ระดับแดงเลยดีกว่าเว้ย เพราะว่า skill 1 skill 2 yorn มัน buff ไงเอาหวังทั้ง5จรจมา stream ทำไงดีมาตอนตี 3เนี่ยนะ ใช่เหรอ สวยเอาโดนดึงช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยยิงออกเพื่อน ยิงเดี๋ยวนี้สวย ตรับ เรียบร้อย609ยังกูได้2ดาวว่ะ ซอยไงซอยไงต้นไม้ยืนไม่ไหวโดนจักรพรรดิหวังซอยเข้าไป ยังไงล่ะซอยไงเนี่ย จักรพรรดิหวังเว้ย เลี้ยว โอ้โหอมกูทีกูจะตายแล้วครับซอยสวนเลยแล้วนี่ไงล่ะครับผม809ระดับจักรพรรดิไอ้น้องล้วงผิดคนแล้วโอ้โหแล้วเขาไปแล้วยิงครับแล้วซอยเข้าไปเรียบร้อย12 บาทมาอีกเหรอยิงเข้าไปอีก ซอยป้อม โอ้โหคิวก็เยอะตายก็น้อย assist ก็มีสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิหวังคนนี้เก่งมากไอ้พวกลูกน้องปกป้องกูที่เป็นจักรพรรดิเว้ย โอ้เงิน 9,000 ประเด็นเคยมานี่เงินหมื่นมึงไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ โอ้โหไม่ทันถ้าไม่ฟิกเล่นไม่ทันแน่ นี่ไงที่แล้วเอาหวัง02เขาเอาให้ ปกป้องกูครับไปเว้ยไอ้พวกลูกน้องเอาหวัง starter เอาหวังอะไรดีวะ ไอพวกอาหวัง newbie ปกป้องกูซะ รับส่งซีนสุดเท่มาให้ลูกพี่คนนี้ซะเถอะไอ้น้องโอ้มึงก็เกินไป เฮ้ยบ้านเขาไอพวก เฮ้ยปกป้องกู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 มันมาแล้วมาดิ10 บาท ไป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 มอบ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 ไปหมดมอบไปหมดกูเองโอเค โอ้แม่งแล้วแม่งก็เล่นกันโหดด้วยดิตีนะ โหดสัตว์ เก่งมากไอ้พวกลูกน้องหวัง แล้วก็ส่ง MVP มาให้จักรพรรดิซะ นี่2 ดาวโอ้โห 14.3 หวานเจี๊ยบ Perfect Score 9 0 14 จะกูเล่น yorn จริงเหรอวะเนี่ยหรือว่าตัวมันเก่งวะเกลียดมากเลยรูป <laughs> เห็นรูปมันปะ กำลังรออยู่นะแล้วดูหน้าแม่งโคตรเกลียน โอ้โหแล้วกูอยู่ตรงกลางพอดีด้วยเหมือนแม่งทำปกคลิปให้อ่ะโคตรสมดุลอ่ะโดนลายล้อมไปด้วยอาหวัง1 2 3 4ว่ะ